แฟนอาร์ตอาทิตย์ที่สองนะก็มาดูกันนะครับว่าแฟนอาร์ตแฟนเหล่าแฟนๆของเราวาดอะไรกันมานะผ่านไปเหนือที่เต็มๆนะครับ นี่ก็เป็นรูปสุดท้ายของอาทิตย์ที่แล้วนะครับยี่สิบสี่พฤษภาเดือนห้านั่นแหละนะดูดิ กูว่ามันแต่งรูปนี้กูแล้วก็ไปเกใส่นะกูว่าแน่นอนอะเซฟรูปไปเข้าห้องน้ำแน่เลยพวกเด็กเหี้ยนะ มาเริ่มกันที่รูปแรกเลยครับจากสปปลาวนะก็เอากูไปแต่งเป็นตัวอะไรเนี่ยดูแล้วดูหน้าดิ โอ้โห ทำไมมันชอบตัดช็อตอะไรแบบนี้มาวะฮะไม่ใช่ไม่หล่อนะแต่รูปเราหล่อกว่านี้ก็มี รูปนี้กูให้สองคะแนนเต็มสิบนะครับ แล้วดูรูปนี้เนี่ยอะไรเนี่ย เออ เอากูไปเป็นตัวอะไรเนี่ยแล้วดูตัดกูหัวเบี้ยวจัดโอ้โห เอาไปหนึ่งแต่เอาไปหนึ่งพอนะไม่สร้างสรรค์ นะไอ้เหลืองนี่ใครนี่ โอ้โหนี่หนักเลยแชท ไอ้คนเดิมนี่หว่ามึงตัดทำไมมึงโอ้โหกูว่ามึงเซฟรูปกูไว้แน่เลยเนี่ย มันน่าจะชอบรูปนี้กูนะ ไอ้เหี้ยไปดูดบ้องควยเลยเนี่ยสปปลาวคนเดิมเลยเนี่ย เอาไปสามแต้มพอสามเต็มสิบนี่คนเดิมเลยเนี่ยสปปลาวเนี่ย รูปนี้ โอ้โห กูว่ารูปนี้เท่าที่กูจำได้นะกูมีผมนะเว้ยแล้วทำไมมึงต้อง โอ้กูรับไม่ได้ว่ะศูนย์เต็มสิบครับ อันนี้ก็ไปแคปมานะ ชอบแคปแต่ตอนหน้าแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าไม่หล่อนะหน้ายังไงกูก็หล่อเหมือนเดิมอ่ะกูจะหลุดว่ะ ดูดิอะไรเนี่ย <laughs> ดูดูแคปแต่ละอย่าง <laughs> โอ้ แล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยเบียวหมาเบียวจัด รูปนี้ โอ้โห เฮีย โอ้โหเอามาเอามาฟิวชั่นกันด้วยเฮียมึงดูดิ โอ้ อืม อันนี้อะไรเนี่ยส่งมีมมาทำไมครับเนี่ยเป็นวิดีโอผมไม่ได้ดูนะครับนะเดี๋ยวจะทำช่องมีมแล้วเออเดี๋ยวทำช่องมีมเลยเห็นส่งวิดีโอกันมาเยอะเลยเนี่ย โอ้ยรูปนี้ดีรูปนี้ดี น่ารักคิคุ โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรนี่ what อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็ดกูเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้โห เอาไปสี่แล้วกันอืมเอาไปสี่แต้มมาสี่คะแนนพอผมให้สี่คะแนนนะครับสำหรับนักเรียนคนนี้ โอ้โหเฮียนี้หนักเลย โอ้ คือหน้ากูมันเหมือนคนขี้ยาเหรอวะฮะ ไอ้เหี้ยฟันเหลืองไม่พอน้ำลายไหลด้วย โอ้โหแล้วขีดเหี้ยอะไรบนหัวแล้วขีดเยอะชิบหาย มึงขีดทำไมเนี่ยกูไม่ได้สักยันต์นะครับเนี่ยมึงดูดิกูไม่ได้สักยันต์บนหัวนะ โอ้โหแชท โอ้ เอาไปสองแต้มครับโอ้โหดูมันกดสติกเกอร์มาเดี๋ยวเอาแล้วกูไปกดทำไมนะไม่เอา เนี่ยสรรหารูปกูมานั่นน่ะ โอ้โห ไอ้รูปนี้ไป โอ้โหฟันเหลืองเลยแชท ฟันเหลืองไม่พอตาเหลืองด้วยแขนกูก็รีบเนี่ยกูเป็นปอลิโอหรือไงมึงดูเปรียบเทียบกันดิมึงดูรูปนี้กับรูปนี้ดิ มึงดู มีเข็มขัดพระเจ้าด้วยแล้วมึงดูมันวาด แล้วคอนเซปต์เดิมครับฟันเหลืองกูจะหลุด เอาไปสามพอ ไอ้นี่ก็เหลืองอะทำไมมันชอบวาดกูเหลืองวะฟันกูเหลืองเหรอวะ โอ้โห มากันเป็นสติกเกอร์เลยมั้งมันเนี่ยเอาไปสองพอแล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้แชท เหมือนพวกมึงแบบในดิสกูน่าจะมีแต่เด็กไม่น่าจะเกินป สี่ นะ ดีไม่ดีไม่เกินป สอง ด้วยมึงดูมันวาดดิ แต่รูปนี้ก็ มีความพยายามอยู่นะเหมือนไปวาดแล้วก็ตัดต่อเอามาใส่ในไอ้ดำๆตรงเนี้ย เอาเอาไปสามคะแนนพอครับ นะวาดรูปสวยไม่ป๋า โอเคกูให้มึงสามคะแนนมึงควรไปพัฒนาฝีมือนะครับ แล้วมันเอารูปมาจากไหนเนี่ยโอ้โห อ๋อดูดิ เอ้ยเดี๋ยวนะมันคนเดียวกันหรือเปล่าวะ มันก็รูปนี้นี่ ไอคนนี้วาดเลยเนี่ย ไอเทพซิลอะไรเนี่ย โอ้โหเฮียลิ้นเหลืองเลย รูปนี้ไปหนึ่งพอ เฮ้ยคนนี้สวยแชท วาดแฟนอาร์ตครั้งแรกเยดโดชื่ออะไรวะเนี่ยเฮ้ยวาดดีว่ะกูชอบรูปนี้เอาไปเลยเก้าคะแนน นะเอาไปเก้าคะแนนเนื่องจากตัวกูผอมเกินไปนะใส่เสื้ออย่างกับแช็กกี้ นะครับเอาไปเก้าคะแนนพอนะครับยังไม่เต็มสิบ นะแต่ว่าสวยคนนี้สวยวันคนนี้ว่าสวยนะเอาไปเก้าคะแนนเก้าเต็มสิบครับยังไม่ถูกใจมากแต่ถูกใจจัดนะไม่รู้เหมือนกันว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจแต่กูชอบนะเก้าคะแนนไหม สารฝัน คนที่อยากเห็นแฟนอาร์ตดีๆเฮ้ยคนนี้แบบดูแนว art art ว่ะเท่เดียวเออเนี่ยเป็ดสวยเป็ดสวยคนหน้าก็หล่อดูดิโอ้โห การวาดลายเส้นสวยสวย สวยครับสวยคนนี้เอาไปเก้าครับเก้าเต็มสิบ โอ้ยเฮียนี่อะไรเนี่ย กูเป็นแมวเหรอครับ เหี้ย เอาไปศูนย์ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ เอากูไปเป็นหัวแมวกูจะหลุด เวนเอ้ย รูปนี้ดูดิดูแต่แคปแต่ละรูปดิ แล้วก็ต้องคนคอนเซปต์ฟันเหลืองแล้วนี่จมูกเหรอครับกูนึกว่าตูด โอ้ โอ้ แล้วผู้หญิงวาดเลยนะเนี่ย คนเนี้ย โอ้โห เหลืองเหมือนเดิมครับ หูฟังยังกับเอ็กโคเอ็กโค โอ้โห เอาไปสามแต้มพอแล้วนี่โอ้โหดูดิ มึงไปสรรหารูปกูมาจากไหนวะแชทกูอยากจะรู้จริงๆว่ะไอ้บอมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยบอมครับเนี่ยแล้วดูมึงแต่งดิไอ้เหี้ยกูแต่งกูขี้แตกเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหทุเรศมากแล้วถืออะไรนี่ โอ้ โหแล้วดูดิ สรรหาทำนะพวกมึง เอาไปสาม เฮ้ยไหมกูให้ศูนย์เลยเหี้ยสามมาจากไหนเหี้ยว่าลูกกูขี้แตกขนาดเนี้ย เนี่ยเอารูปเอารูปเก่ามาเลยนี่เฮ้ยรูปนี้สวย รูปนี้สวยเนี่ยการวาดลายทรงลายเส้นสวยสวยรูปนี้สวย เอาไปเลยครับสิบแต้มสิบเต็ม สิบเต็มสิบ เอ่อไอ้บอมครับอีกแล้ววาดรูปมานะก็ น่าจะเป็นเด็กน้อยไม่เกินป สี่ วาดเลยครับเนี่ยคอนเซปต์ฟันเหลืองเหมือนเดิมแล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยหมาเย็ดกันโอ้ เอาไปห้าพอนะถ้าไม่มีหมาข้างหลังกูจะให้เจ็ดอยู่ อืมถือว่าวาดดีแต่ว่ามึงช่วยเลิกช่วยเลิกวาดฟันเหลืองได้ไหม ปอนดูดเนื้อไอเวนโอ้โหนี่หนักเลยแชท กูเคยทำหน้าแบบนี้เหรอวะ นะ ไอ้นี่วาดในโทรศัพท์ด้วยนะ แต่ทำไม <laughs> คางกูไม่ได้เบี้ยวแบบนี้นะเฮ้ยแล้วมึงดูฟันกูได้กูเห็นวาดทุกรูปมันมีมันมีรูปไหนที่ฟันกูไม่เหลืองบ้างวะมึงดูชัดๆดิอะ เหลืองไหม ฮะ มึงช่วยคอมเมนต์บอกดิ ว่าฟันกูเหลืองไหม ไอ้เหี้ยแม่งเหลืองทุกรูปแล้วตาเหลี่อะไรขนาดนั้นเนี่ย โอ้โหมีดูมีเงาสะท้อนแสงด้วยหัวกูเนี่ยมันสะท้อนเหรอวะ ไม่สะท้อนนะมันเป็นมันเป็นกับไฟครับมันเป็นกับไฟหัวกูไม่ได้สะท้อนแสงนะ เออ อะไรเนี่ยมารับยอดครับ อืมไอ้นี่หนักเลย นะทั้งเหลืองทั้งหล่อ โอ้ยกูว่าไอ้นี่มันมันไอ้นี่อยู่นะมัน มันมีความคิดสร้างสรรค์อยู่นะแต่ทำไมมัน โอ้เอาไปหนึ่งพอหนึ่งเต็มสิบครับภาพนี้ นี่ใช้ เอ ไอ นะ โอ้โหไอ้เหี้ยกูในอนาคตหรือเปล่าเนี่ยสี่สิบปีห้าสิบปีแล้วมั้งเนี่ยไม่ใช่นะครับ กูห้าสิบปีหกสิบปีกูก็ไม่แก่ขนาดนี้หรอกไอ้นี่น่าไม่ใช่รูปกูนะน่าจะเป็นคนหน้าเหมือนนะ อืมใช้ เอ ไอ ครับไม่มีความคิดสร้างสรรค์เอาไปสองคะแนน โอ้โห กูจะหลุด แล้วทำไม มึงต้องวาดหัวควยไว้ตรงบนหน้าผากกูวะ แม่งฟันเหลืองแล้วแบบมีแบบนี้ด้วยนะเขาเรียกอะไรอะ ที่มันแบบ มันแบบเหมือนฟันเหลืองเรืองแสงอะมึงดูดิ ไอ้เหี้ยมัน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 วาดรูปสวยในเนี่ยแต่ว่ามันมันไม่ควรมาวาดกูแบบนี้มึงเข้าใจไหมว่ากูหล่อมึงเข้าใจไหมแต่มึงมาวาดกูแบบเนี้ย โอ้ไปสามคะแนนพอครับ อันนี้อะไรเนี่ยควายอะไรเนี่ยโอ้นี่ เอาดูดิอะไรเนี่ย ไม่ต้องท้าเพราะพวกกูมาถึงที่อะไรเนี่ยเอากูไปตัดรูปอะไรเนี่ย คุโรซากิอิจิปอนเออเนี่ยกูต้องการรูปแบบนี้ไว้แชท เนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่คนเดินเลยไหมเนี่ย โอ พี แมนเนี่ยเนี่ยกูต้องการรูปแบบนี้เอากูไปเป็นแบบตัวอนิเมะนู้นตัวอนิเมะนี้แล้วก็แบบใส่หน้ากูเข้าไปน่ะเออไอ้นี่มันวาดดีนะเว้ยวาดในวาดในนี้ด้วยในกระดาษด้วยเอาไปเจ็ดเต็มสิบครับคุโรซากิอิจิปอนกูจะหลุดมึงช่วยล่าวาดวาดร่างวาดร่างบังไคกูหน่อยนะขอแบบเท่ๆนะเข้าใจไหม รูปนี้ดีรูปนี้ดี ดีดีดูดี แล้วนี่อะไรนะมึงส่งมากูไม่ดูเว้ย เนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคนนี้น่ะเออไอ้นี่แม่งดีเยี่ยมเลยว่ะไอ้เนี่ย เออมึงดูดิช่วงนี้ขอวาดในกระดาษนะพอดีขี้เกียจวาดใน ไอ บี ไอ บี Paint เคโทสล่างสตรีม เนี่ยกูต้องการรูปแบบนี้เว้ยเขาเรียกว่าแฟนอาร์ตของจริงเนี่ย ร่างพระเจ้าไอ้เหี้ยมึงช่วยวาดเต็มตัวให้กูได้ไหม เออเท่เท่เท่โหรูปนี้แม่งเท่จัดเอาไปเลยแปดเต็มสิบ โอ้โห ไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นยังไงวะมันชอบไปแคปรูปกูมาแล้วก็มาวาดเนี่ย แต่ก็สวยดีนะครับเอาไปหกเต็มสิบสวยดี ถือว่าตรงปกอ่าคนนี้แม่งเป็นภาพแรกเลยนะที่ตั้งแต่ที่กูดูมาเนี่ยฟันไม่เหลือง อ่าโอเคได้อยู่ นี่ใช้ เอ ไอ นะครับ เออเนี่ย วาดเวลาว่างครับเลยไม่ได้เก็บรายละเอียด เอ่ออันนี้ไม่ได้เก็บใช่ไหมครับเนี่ย วาดสวยบนนะแต่กูติดข้อเดียวคือทำไมมึงต้องวาดฟันกูเหลือง มึงเอาแบบหน้าเท่ๆได้ไหมเอาเอาหน้าเหมือนไอ้เนี่ยเนี่ยทำหน้าที่มันเท่ๆหน่อยเนี่ยเนี่ยแบบยิ้มแบบหล่อๆเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเหมือนใน โอ พี แมนเนี่ยเนี่ยอย่างรูปนี้เนี่ยเออทำไมมึงต้อง โอ้โหมันสวยหมดเลยเนี่ยรูปเนี้ยมึงดูดิ ไอ้นี่ว่าสวยนะ มึงดูดูดงดูดาบดิหัวอิโนสุกงอิโนสุเกะแล้วทำไมมันติดที่หน้ากูเนี่ย กูว่าหน้ากูก็หล่อนะแชท กูงงทำไมมึงต้องมีขีดขีดบนหน้าผากกูเนี่ยฮะ ฮะแล้วฟันก็เหลืองแล้วก็แลบดินโอ้โหกูจะหลุด โอ้ย เอาไปเจ็ดพอ นะถ้าเกิดมึงวาดหน้ากูดีๆกูให้สิบเต็มสิบเลย นะโอ้โหไอ้เหี้ยนี่หนักเลยไอ้บอมครับ คนอื่นวาดเหลืองแค่ฟันไอ้เหี้ยนี่เหลืองทั้งตัว ก็มีอะไรเนี่ยตาแดงอะไรจุดไว้บนหัวกูเป็นรูปควยอีกแล้วโอ้ เอาไปสอง แล้วดูนี่ดิ โอ้ มึงวาดเหมือนหัวกูเป็นง้อ ไอ้นี่หัวคนเหรอกูถามจริง ฮะ แล้วฟันกูมีแค่สองซี่เหรอ แต่ยังดีนะที่มันวาดไม่เหลืองนะ เหี้ย นี่ก็หัวเงาะมึงดูดิ ผมห่าเลยผมกูไม่ได้บางขนาดนั้นนะครับมึงดูนะผมกูไม่ได้บางนะครับมึงช่วยวาดให้มันตรงปกหน่อยดิ เหี้ยไปสองคะแนนพอแม่ง เอ้ยรูปนี้สวยรูปนี้สวย รูปนี้ก็สวยไอ้นี่ว่าสวยผู้ใช้ปานวาลีเนี่ย สวยสวยนี่กูมีสแตนด้วยอิโนสเกะโอ้โหสวยสวย นะแต่แต่แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ฟันกูมันไม่ได้เหลืองขนาดนี้นะครับมึงดูดีๆนะอ่ะมึงดูฟันกูนะแชทมึงดูฟันกูนะ มึงดูฟันกูนะถ้าเกิดใครว่าเหลืองมึงคอมเมนต์ว่าเหลืองนะแต่กูเชื่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครว่าฟันกูเหลืองแน่นอนอ่ะมึงเทียบกับในรูปนะมึงเทียบกับในรูปในรูปกับฟันกูเนี่ยนะเนี่ย อ่ะ นะ โอ้โห เอาไปเจ็ดเอาไปเจ็ดครับเอาไปเจ็ด คนรวยรวยเออนี่สวยนี่นี่เนี่ยเนี่ยกูต้องการที่มันที่มันเป็นรูปแบบนี้แหละ เอาทำไมตั้งชื่อคนรวยๆมาอะไรบายคนคุยๆเลยวะเนี่ย เทเทเทรูปนี้เทเอาไปเจ็ดคะแนนครับเนี่ยไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าคนคนมีความคิดสร้างสรรค์นะครับคนมีความคิดสร้างสรรค์คือจะเอากูแบบเอาหน้ากูแบบไปใส่กับพวกตัวละครที่แบบเป็นเอนมิอะไรพวกเนี้ยเท่เท่พวกเนี้ยกูชอบแบบนี้มากนะ ดีกว่าแล้วไอ้พวกนี้แม่งวาดเลยเอไอฟันเหลืองเฮียยิ่งยิ่งไอ้นี่ยิ่งหนักเลยเนี่ยไอ้เฮียหัวเงาะโอ้โห ผมกูแม่งอย่างหนาแม่งวาดแม่ง เฮียอย่างกับหัวหัวเงาะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้กูเหรอเนี่ย กลัวไม่ใช่แล้วไอ้นี่น่าจะละเมอวาดนะครับแชทเอาไปสองคะแนน นะครับแล้วก็นี่ดูโอ้โห นี่ผมหรือหมอยเนี่ย แต่ดีนะมันวาดฟันกูขาวกูให้เจ็ดแต้มนะแต่กูขอแก้นะครับขอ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 แก้นะครับคือมึงควรวาดผมกูมันดีๆหน่อยนะมึงต้องไปเรียนวิธีการวาดผมนะครับน้องเข้าใจไหมแล้วก็ขีดขีดตรงหน้าผากไม่ต้องใส่มาก็ได้ครับกูยังไม่แก่ครับนะโอ้โหดูดิรอยตีนกาเต็มเลย นะแต่ว่ากูให้แปดคะแนนเนื่องจากมึงวาดฟันกูไม่เหลืองนะครับอันนี้ตรงปกอยู่ เหมือนไม่ปอน เออก็ได้อยู่นะ ก็สวยอยู่นะโอเค หกคะแนนครับ ทุงทุงทุงเวอร์ชั่นผู้เล่นอันดับหนึ่งของกาแล็กซี่ โอ้โหเฮียมาแม่งเหลืองเต๋อเลยแชท ไอ้เฮียนี่มันเหลืองแบบ มันไม่ใช่เหลืองแบบฟันเหลืองอะมันเหลืองแบบข้ามหินปูนเกาะจนแบบล้านปีแล้วมั้งไอ้เนี่ย ผู้ใช้ปานวาลีให้มึง มึงเป็นคนมีพรสวรรค์นะเว้ยแต่ทำไมมึงวาดหัวกูเป็นหัวง้อวะแล้วทำไมต้องเอาไปกลัวไปเทียบกับไอ้ทุงทุงซาฮูร่าอะไรเนี่ย เป็นตัวไม้เฉยเลยเนี่ยไอเนี่ยผู้ใช้ปานวาลีเนี่ยกูเห็นรูปมันอยู่รูปหนึ่งนะ ไหนวะ ที่มันวาดสวยๆรูปหนึ่งอะข้างบนอะ เดี๋ยวกูหาก่อน ไหนวะ อยู่ไหนวะผู้ใช้ปานวาลีกูกูเห็นมันวาดอยู่รูปหนึ่งอะที่สวยๆอะ หาไม่เจออะแชท กูจำผิดหรือเปล่าวะ แล้วนะกูว่ากูเจอรูปหนึ่งที่มันวาดดีๆทำไมมารูปนี้แม่ง เออ ไม่เห็นวะ ไม่เห็นโอ้โหเฮียกูเห็นรูปนี้แล้ว กูรับไม่ได้กูฝันร้ายแน่เลยวันนี้ อ๋อน่าจะจำเออนี่นี่รูปนี้ดีนี่เออนี่รูปนี้ดี ไอ้รูปนี้มันก็ไม่ได้วาดกูเหลืองมากนะทำไม ทำไมรูปนี้มึงวาดเหลืองแบบ ไอ้เหี้ยเหลืองแบบ หินปูนอะ ทุเรศมากรูปนี้ แต่มึงวาดสวยแต่ว่ามันทุเรศอะเข้าใจไหม เอาไปสาม เดี๋ยวแคปรูปมาเนี่ย แคปมายังไงกูก็หล่อเหมือนเดิมอะแชท กูจะหลุดเฮ้ยรูปนี้สวยว่ะแชทเอาไปสิบเต็มสิบเลยครับชอบรูปนี้ครับมันคือฮีโร่ตัวอะไรครับเนี่ย เหลืองแมน ไอ้รูปนี้สวยป่ะ ชอบชอบสิบเต็มสิบเอาไปเลยรูปนี้ ครับเนี่ยไอ้ไอโอพีแมนเนี่ยเห็นไหมไอเนี่ยมันความคิดสร้างสรรค์นะเว้ยน้องน้องคนเนี้ยบอกเลยผมขอสร้างแกงครับเนี่ยเอากูไปเป็นแสงอุตสาเนี่ย สวยสวยสวยเอาไปเจ็ด อันนี้อะไรเนี่ย ไม่เปิดดูเว้ยเดี๋ยวกูสร้างช่องมีมนะถ้ามึงอยากส่งช่องมีมนะกูไม่เปิดดูนี่มันช่องแฟนอาร์ตเว้ย ฮะ เสาหลักอันดับหนึ่งพร้อมที่จะสั่งสอนการ การหายใจเพ่งสมาธิแก่พวกเจ้าแล้ว โอ้โห มันก็ดูดีกูก็ไม่ได้ว่ามันก็ดูดี ลายทรงลายเส้นนี่ได้มึงดูรูปประคำนี่สวยนะแต่กูติดตรงเดียวเนี่ย ทำไมฟันต้องเหลืองครับไอ้เหี้ยฟันอย่างกับคนดูดบุหรี่ใกล้ตายเนี่ย เป็นมะเร็งหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามึงแบบทำปากดีๆกว่านี้นะรูปนี้กูจะให้สิบเต็มสิบเลยนะเพราะว่ากูชอบดู Demon Slayer อยู่แล้วเกียวเมเนี่ย ไอ้เหี้ยแต่มึงเอาหูฟังออกได้ไหมนักล่าอสูรบ้านมึงดิเหี้ยใส่หูฟังกูจะหลุดแล้วทำไมฟันต้องเหลืองขนาดนี้สัตว์โอ้โหแม่งนักดาบคนไหนแม่ง นักดาบคนไหนมันจะนับถือวะ ไอ้เหี้ยขนาดฟันมึงยังไม่แปลงอ่ะอันนี้ไม่ใช่กูนะกูหมายถึงในรูป เหลืองเต๋อเลยเหี้ยดูแม่งฟันมันจะหักแล้วแม่งตรงนี้ซี่นี้เนี่ย โอ้โห เอาไปหกแล้วกันนะถ้าฟันกูไม่เหลืองแล้วทำปากดีกว่านี้นี่นี่อะไรเนี่ยโอ้ยนี่มันแคบกูมาเมื่อวานนี่หว่า กูจะหลุด อันนี้ก็ดูดีอยู่เอาไปเจ็ดคะแนนครับ นะ นะลบหักคะแนนตรงนี้นะครับเนี่ย หนึ่งคะแนนนะครับมีเส้นหยักอยู่บนหัวนะครับบอกกูยังไม่แก่ไงแล้วปากกูก็ไม่ได้เบี้ยวขนาดนี้ด้วยโอ้ กูว่ากูให้สามคะแนนพอเฮียลดคะแนนแล้วเฮียไม่ชอบแล้วนี่อะไรนี่มึงเพิ่งส่งมาทุ่มหนึ่งสิบหกเลยเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยเพิ่งส่งมาเมื่อกี้เลยเนี่ยไอ้ผู้ใช้ปานวาลีอีกแล้วเนี่ย เมื่อดอยเซอร์ได้มาเห็นผู้เล่นระดับแกเล็กซี่เล่น อาร์ วี ตำแหน่ง jungle เอ่อ <laughs> อันนี้ดอยเซอร์เหรอเนี่ยแล้วทำไมต้องบีบคอกูเนี่ยฮะ <laughs> แล้วมึงดูดิ เส้นผมกู โอ้ไอ้เหี้ยเป็นรูปหัวใจด้วยแล้วก็เหลืองไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหมีขนจมูกอีกต่างหาก ไอ้นี่น่ะมันมันมีพรสวรรค์นะเว้ยไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ผู้ใช้ปานวาลีเนี่ยแต่มึงช่วยวาดกูดีๆหน่อยดิ นะ กูจะหลุดกับมึงว่ะผู้มีพรสวรรค์จะใช้พรสวรรค์ในทางที่ผิดเนี่ย โหแม่งเอ้ย นะโอเคก็ฝากไว้แค่นี้เลยครับอาทิตย์นี้ก็มีประมาณนี้แหละอาทิตย์นี้ถือว่าเยอะอยู่นะรูปที่กูถูกใจที่สุดน่าจะเป็น อ่ารูปนี้นะครับนี่รูปนี้สวยนะครับแต่ว่าได้แค่เก้านะเพราะว่าตัวกูมันไม่ได้ผอมขนาดนี้นะตัวกูแบบมีกล้ามนะครับไม่อยากโชว์อ่ะเฮีย นะ รูปเนี้ยดูดีแล้วกูชอบรูปนี้ที่สุดแล้ววันเนี้ยแต่ยังไม่ได้เต็มสิบนะครับเพราะว่าตัวมันผอมเกินไปแล้วรูปที่กูไม่ชอบที่สุดนะครับในวันนี้นะครับ กูเฮียกูว่ามีหลายรูปเลยแหละเฮีย แต่ที่ไม่ชอบสุดๆเลยนะกูกูกูไม่ชอบรูปนี้ นะในอาทิตย์นี้นะครับไม่ชอบรูปนี้ที่สุดนะครับนี่นะครับ ไอ้เหี้ยยังกับคนติดยา แล้วเส้นหยักในหน้าผากมันกินเยอะอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าข้อศอกหมานะแล้วมึงดูตาเลยไอ้เหี้ยโคตรเหมือนคนติดยาน้ำลายไหลยืดอีกโอ้โห กูจะหลุดมาแชทมึงคิดได้ยังไงวะ ลายทรงลายเส้นเลยมันมันวาดสวยอยู่แต่ทำไมมันต้องวาดแบบนี้วะมึงวาดดีๆไม่ได้เหรอนะ นะครับ ก็นั่นแหละใครยังไม่เข้าดีก็เข้านะครับอยู่ใต้ description หรือว่าใต้คลิปนี้นั่นแหละครับแล้วก็คุณคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์ไว้บอกบอกด้วยว่าชอบรูปไหนสุดชอบไม่ชอบรูปไหนนะแต่กูว่าทุกคนแม่งน่าจะเห็นพ้องเดียวกันแหละว่า ว่ามึงมึงไม่ชอบรูปนี้แน่นอนนะกูไม่ใช่คนแบบนี้นะครับนะแล้วมึงดูมันส่งสติกเกอร์ครับไอ้เหี้ยม้าไอ้เหี้ยมันบอกว่ากูดูดม้าเหรอ มึงมั่วอะไรเวนนะ ไอ้นี่นี่นะเดี๋ยวกูสร้างช่องมีมด้วยโอเค